เชื่อเชื่อ
สวัสดีด้วยนะอยู่ผม Mr_BossKilleR นะ มาครับ
โอ้โอ้
เซิร์ฟ Hypixel วันนี้อยู่กับ
ไวเปล่า
พี่บาสพี่บาส
พี่บาสนะฮะ แล้วก็พี เอ้ยผมอยู่กับ
ต้องค่อยๆ
skin ผู้หญิงอะ่ะ ผมอยู่ต่างพวกเลย
อ้าวเปิดไม่ได้ โอ้ยพี่บาสแบ่งให้ผมบ้างก็ได้พี่บาส เอาแบ่งมาเอ้ยเอาดาบมาให้ผมบ้างก็ได้เด็ พี่มีทั้งดาบเพชรกับดาบนั่นแหละเยี่ยม ชาร์ปเน็ต
นี่วันนี้จะมาเล่นมินิเกม Skywar นะฮะ ถ้าใครอยากรู้
ใครอยากรู้
<laughs>
สเกลลูกพ่อ เอ้ยเอ้าสเกลเดินตก ตามแมว สเกลยิงมันสิสเกลนั่นแหละ
เอ้ยพี่วิ่งไวป่ะ
ยิงมัน ยิงมันยิงมัน โดน
เฮ้ยมาลุย
ยิงมันยิงมันยิงมันลูกพ่อ สเกลไม่ยิงมันอะ จุ๊บปั๊บ อันแน่ มาทำ
แล้วพี่อยู่ไหนเนี่ย
โอเค
อยู่นี่ไงพี่วานไม่เห็นผมอ่ะ
คิวไป1 kill assist 1นะฮะ
โอ้โอ้ยแลก
นี่
มัน ไฟนะโฮไฟนะโฮไฟนะโฮ
โอ้ยตก
ไม่โดนอะไรเลย
เอ้ยผม kill 1 assist 1
คิวหนึ่ง assist หนึ่ง เอ้ยอุ้ยเกือบร่วง พี่บะอู้ยร่วง
ตอนนี้เหลือคุณบ้าคนเดียวนะฮะ เอ้ยพี่บ้าระวัง
ตุ้มตาย
เฮ้ยนะคลิปนี้ บายจบจบจบ
โอ้
ไม่ได้ คลิปนี้ไป ละ เฮ้ยบาย
เชียร์3 2 1